ขั้นตอนการส่งออกสินค้ามาตรฐานข้าว ข้าวที่เป็นสินค้ามาตรฐานเพื่อการส่งออกมีอยู่สองชนิดคือ ข้าวหอมมะลิไทย และข้าวขาว ผู้ประกอบการที่ต้องการจะส่งออกข้าวขาว จะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด โดยเริ่มต้นจากการยื่นขออนุญาตเป็นผู้ประกอบการค้าข้าว ประเภทค้าส่งไปจำหน่ายต่างประเทศที่กรมการค้าภายใน หลังจากนั้นก็มาขึ้นทะเบียนเลขขอเป็นผู้ส่งออกข้าวที่กองบริหารการค้าข้าว กรมการค้าต่างประเทศ เป็นผู้ส่งออกข้าวที่กองบริหารการค้าข้าว กรมการค้าต่างประเทศ ต่อจากนั้นก็ดำเนินการทางการตลาดเพื่อหาลูกค้า หลังจากได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ก็เข้ามายื่นขอใบอนุญาตส่งออก อสอง ที่สำนักบริการการค้าต่างประเทศ กรมการค้าต่างประเทศ ถัดจากนั้นก็ให้มายื่นคำร้องเพื่อขอให้ออกใบรับรองมาตรฐานสินค้า มสสิบสาม ที่กองมาตรฐานสินค้านำเข้าส่งออก เอกสารฉบับนี้จะเป็นเอกสารสำคัญที่จะแจ้งให้บริษัทเซอร์เวย์และเซอร์เวเยอร์ มาดำเนินการตรวจสอบข้าวหอมมะลิไทยหรือข้าวขาวว่าได้มาตรฐานที่กำหนดหรือไม่ หากผ่านมาตรฐานตามที่กำหนดก็สามารถขอใบรับรองมาตรฐานสินค้า มสยี่สิบสี่ ที่กองมาตรฐานสินค้านำเข้าส่งออก เพื่อเป็นเอกสารสำคัญฉบับหนึ่งในการประกอบเพื่อดำเนินพิธีการส่งออกและการแสดงใบรับรองมาตรฐานสินค้าต่อพนักงานศุลกากร พร้อมที่จะส่งข้าวออกไปนอกราชอาณาจักร ซึ่งด่านเพื่อการส่งออกข้าวไปยังต่างประเทศ มีหลายด่าน อาทิ ท่ากรุงเทพ ด่านศุลกากรแหลมฉบัง ด่านศุลกากรสุไหงโกลก ด่านศุลกากรปะดังเบซา เป็นต้น พลังขับเคลื่อนการค้าไทยไปไกลทั่วโลก กรมการค้าต่างประเทศ สายด่วน หนึ่งสามแปดห้า